สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะฮะพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Triumph Bonneville T ร้อย นะครับ ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะฮะคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกครับ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านเราครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน หนึ่ง เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศครับ ที่สำคัญเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะฮะ เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยว่ารถคันนี้ จะสวยแค่ไหนนะครับ ไปชมเลยครับ นี่ครับ อย่างที่พี่ตีบอกครับคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ครับปลอกแฮนด์เดิมๆเห็นไหมครับแทบไม่สึกเลยครับประกับไฟฟ้าเดิมแฮนด์คันนี้เป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ แผงคอบนล่างเดิมๆนะครับ หัวโช้คเดิมสวยไม่มีรอยขันเลยนะฮะประกับคันเร่งเดิม มือเบรกเดิมๆครับ เป็นก้านเหรียญสามารถปรับระดับได้ ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีเดิม two-tone นะครับ สีนี่ครับ สีส้ม ดำนะฮะ นี่ฮะสติกเกอร์ warning ยังอยู่ครบนะครับฝาถังน้ำมันเดิมๆนะครับ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ นี่ฮะ ไม่มีขาบไม่มีปาบไม่มีรูครับ พูดง่ายว่ารถคันนี้สภาพเดิมสวยทั้งคันจริงๆนะฮะท่านใดที่ชอบรถแบบเดิมๆต้องคันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับถ้วยไม้สวยๆไม่มีรอยล้มรอยกระแทกนะฮะนี่ครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสมากๆไฟเลี้ยงคู่หน้าเดิมอยู่นะครับคันนี้เป็นบังโคลนหน้าเดิมนะครับยางหน้าหลังจาก Metzeler สภาพเต็มๆเลยครับนี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ นี่ครับดุมล้อหน้าเดิมๆซี่รั่วสวยครับแทบไม่มีสนิมเลยครับรวมถึงนี่ครับตัววงล้อหน้าหลังด้วยนะฮะอ่าสวยจริงๆครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยจริงๆนี่ครับไม่มีรอยหินเลยนะครับ โอ้โห สวยใสไม่มีที่ติครับนี่ครับ นี่ครับระบายความร้อนด้วย oil นะฮะคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์แบบ air cool นะฮะจะไม่มีหม้อน้ำนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือหารุ่นนี้อยู่ต้องว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับที่เครื่องสวยๆไม่มีแตกหักไม่มีล้มนะครับแข้งเครื่องเดิมๆเป็นโครเมียมเงาๆเดิมจากศูนย์เลยนะครับนี่ฮะ ใสๆนะครับใสเหมือนกระจกเลยนะครับนี่ครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับขาเหยียบเบรกหลังก็ไม่มีรอยล้มคันนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะครับผมสภาพสวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนุ่มๆเงียบๆนุ่มๆเงียบๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับโช้คหลังเดิมนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆนี่ครับโอ้โหดุมล้อหลังเดิมๆนะครับ ซี่ลวดสวยมากครับไม่มีสนิมนะฮะยางด้านหลังเต็มๆเลยครับนี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ นี่ครับคันนี้เป็นท้ายเดิมอยู่นะครับนี่บ้านท้ายเดิมสวยมากนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยครับศูนย์ตรงแน่นอนครับ มาฝั่งซ้ายกันบ้างนี่ครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆเลยครับ ท่อฝั่งซ้ายสวยๆแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเงามันกระจกเลยครับไม่มีรอยล้มแปะ นี่ครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงดูที่ครีบเครื่องนะครับ โอ้โห นี่ครับหน้าเครื่องแห้งๆใสๆเลยครับจานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส คาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้ม รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาต่อรองได้ด้วยนะครับที่สำคัญเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับ จองภายในเดือนนี้ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับรีบๆกันหน่อยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ